ไหนได้เท่าไหร่แล้ว
นี่
ไหนคือบ่ค่อยมีบักพริก
มันไม่ค่อยดกเท่าไหร่เพียง
ไม่พี่ไปต้นนู้นดิที่ลุงเขารดอยู่เมื่อกี้
ไปแต่ว่านี่เห็นมันแดงๆไง
อ๋อมันลูกมันเล็ก
มันแดงมันจะหล่นทิ้งละ เอา
หล่นจ้อย
พริกนะคุณรัชนีมันไม่ใช่ลูกมะพร้าวนะจะให้มันใหญ่ พริกมันก็ต้องเล็กไหมล่ะ เอา
ไหน
ติว่าพริกลูกเล็กอันนี้มันอยู่ที่พันธุ์มัน
ตีมัน
ไอ้นี่มันพริก ขี้หนู จะให้มันลูกใหญ่เท่าลูกมะพร้าวมันก็ไม่ใช่นะ โอ้ย
คุณก็เกินไปคุณก็เปรียบแค่มัน
เออ
ใหญ่เท่า ลูกฟักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มะพร้าวบวบอะไรอย่างเงี้ยมันใกล้เคียงกันเวลาเปรียบเทียบเวลาจะประชดประชันน่ะจะไปเอามะพร้าวมาเทียบกับพริกไม่ได้คุณเอาแค่บวบก็พอไหม
เออ โอ้โห ตี บวบก็ใหญ่ครับ
<laughs> นี่เห็นไหม
อันนี้มัน
มาเก็บต้นนี้มันจะงาม
งาม กินพริกแดงๆก็อร่อยเอาไปกินกับแหนมอะ แซ่บ มีทั้งแหนมทอดมีทั้ง
ก็ได้
ไอ้นี่น่ากินมากเลยนะ ไส้อั่ว
ก่อนที่พี่ลินจะมาเคลียร์หญ้านะคะเราต้องเอายอดผักบุ้งขึ้นมาก่อน ยอดอวบมาก กรอบด้วยเด็ดง่ายๆไม่เหนียว ตรงเนี้ย มันซ่อนกุ้ง ท่านประธานเฮ็ดหยังเนาะ
เอาอาหารให้ปลา
ขอดูหน่อยพ่ออะไรในมือ กล้วยเหรอ
กล้วย
โอ้ ปลาอย่างกินกล้วย
ปลาบึกแล้ว
ปลาบึกเคยเห็นโตมันบ่
โอ้ยเห็นมันบ่อนต่ำๆอยู่นี่
ตัวใหญ่บ่
ใน
เรามีอยู่ประมาณน่าจะหาโตได้บ่ตา ประมาณ 4-5 ตัวเนาะ
ประมาณ10 โล
10 โล กินกล้วย
ยุง
ตายละเช้านี้ เอาคือไฮไลท์แถบบ้านนี้ มันจะน้ำเน่ามาพ่อ
อ่อนกล้วยอ่อนเนี่ยมันเราใส่ถุงไว้มัน
เต็มสวน ไหนอะปลา คือมาเห็นปลาขึ้นมาเนาะบ้านนี้ กล้วยลอยเต็มสระแล้ว ยังบ่เห็นปลาจักโต ใช่ยามมันไหมล่ะ เก็บแต่เฮ้ยต้นมันเล็กอยู่
เก็บได้ทุกต้นครับ
อ้าวแล้วมัน จะแตกหรือว่ามันจะตาย
ไม่ต้องให้มันโตครับ
อ๋อ
พอโตเราก็ไล่ตัดมันอยู่ดีครับให้มองมันเป็นผักนะฮะอย่ามองมันเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง พอเขาแตกยอดให้ตัดกินซะถ้าสูงก็ให้ตัด แต่งซะ สะเดาเราจะได้กินนะครับ ถ้าปลูกสะเดาแล้วไม่คิดจะตัดแต่งนะฮะก็จะไม่ได้กินครับ ไม่ได้กินก็ปล่อยโตไปก็เสียพื้นที่เปล่าๆ เพราะว่าสะเดาเนี่ยมันเป็นไม้กินครับเขาเรียกว่าไม้ดอกกับไม้แดกใช่ครับอันนี้ไม้แดกนะฮะแต่ก็ บางทีก็ได้กินดอกด้วยนะ เพิ่งเคยเห็นดอกแก้วมังกรเต็มๆนะว่ามันสวยงามเนาะ อีตอนมันเนี่ยฮะไม้ดอกและไม้แดกเลยนะฮะ อีตอนมันให้ดอกก็สวยงามมากนะ สวยๆ
ลูกมันจะมายังไงข้างล่างใช่ไหม
อ่ะลูกมาไงใช่ไหม
น่าจะเป็นอันนี้ใช่ไหมลูก
นี่เดี๋ยวจะพาไปดู ไอ้ที่มันเริ่ม ดอกมันเริ่มเหี่ยวแล้วมันก็จะมีลูก
อ๋อดอกเหี่ยวเหรอ
ใช่ครับพอดอกเขาเรียกดอกโรย
อ๋อนี่ไงสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
พอดอกนี่โรยปั๊บนี่อันนี้จะเป็นลูกละ
กระเปาะขึ้นมาใช่ไหมอ๋อ
มีเขาเรียกว่ามีเปลือก
พัฒนาการ
ใช่เหมือนสับปะรดเห็นไหม
อืม
แล้วมันก็จะโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็เป
อ๋อ็
นลูกละ
มันก็ออกตามกิ่งได้เลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ ไม่น่าเชื่อนะ อ้าว
อ๋อต้องนั่งรอ
ฝั่งนี้ก็มีนั่งรอเหมือนกันนะพ่อ อันนี้นั่งรอเหมือนกันนี่ก็นั่งรอ
รอเมื่อปลาเมื่อไหร่จะกระโดดขึ้นมาจะคาบ
จะเข้าปากเมื่อไหร่
โอ้เห็นตาแหวงทำอะไรทำตามหมดเลยนะเนี่ยดู
นั่งรออยู่ นู่นอีกตัวหนึ่งนู่นอีกตัวหนึ่งอย่าให้เขาน้อยหน้ากันนะ
<laughs> ได้บ้านใหม่แล้วมอม
ไอ้มอมมันเป็นหมาชอบบ้านใหม่
โอ้โหผักบุ้ง งามคักงามแน่ สวยงามแล้ว
ได้อยู่
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะหั่นนะจ๊ะไส้อั่วของเราสุกแล้วแค่ไปอุ่นนะคะอุ้ย
อื ม
นี่คือครึ่งกิโลได้เยอะมาก
พี่พรเข็นอะไรมา
โอ้ หมูกับเนื้อค่ะ
โอ้โห อันนี้คือไส้กรอกแม่ทองนาคนะคะ
หมูเนื้อ
หมูกับเนื้อหมูคือพวงใหญ่นี้แล้วก็เนื้อนั่นนะคะเราจะ
ค่ะ
ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันพร้อมกันเลย แหมบ้านนี้เขาใช้เครื่องเก่งเนาะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อันนี้ลองใช้8นะคะ
8 นาที
เพราะว่าพื้นที่
อะไรนะมะเขือเครือออกแล้วเหรอ ว้าว ได้ใส่ส้มตำแล้ว
อะไร ตอนนี้คืออะไรก็กินไม่ทัน
จริงอ่ะ
กระเจี๊ยบอะแก่หมดแล้ว
กระเจี๊ยบมันต้องเก็บระหว่างสัปดาห์เอาเก็บไปแล้วเหรอ
นี่มะเขือ
โอ้แก่เลยใช่ไหม
เกมหมด ครับ
เอ๊สุกแล้วจ้า ลูกสุกๆแล้วจ้า ผมมี อุปกรณ์มา ได้แล้วเนาะ
ยัง
เนี่ย
ไม่สุก
ต้องรอสุกก่อนเหรอ
ใช่มันไม่
ได้ พรุ่งนี้
ง่ายง่ายง่ายนู่น
นี่เอาลูกสุกเลยดีกว่า จะได้กินมะเขือบักเขือเอียงก็ บักเขือเคี้ย บักเขือเทศอีกแล้วครับพี่น้อง ของที่ปลูกไม่ง่ายนะฮะ ของที่ปลูกไม่ง่ายนะที่เนี่ย โอ้ตำถั่วตำส้มตำ ต้องเข้าสวนทุกวันจริงๆนะสวนมะเขือเขือเหมือนกันนะฮะเพราะว่าไอ้ที่สุกมันจะอยู่ข้างล่างเห็นไหมนะ นู่นนะสุกเยอะแล้วนะ
เน่าด้วย
แต่เหี่ยวหมดแล้วมันไปเรื่อยไง
โอ้โห อุอาบ
อะไรครับมีอะไรน่าสนใจกว่าครับ
งามมาก ถั่วครับ
ว่า
ถั่ว
ลุงพร
พี่โจ้ดูสิ
ครับ
ทำไมปลูกได้ ดกอะไรขนาดนี้ฮะ
เรียกผัดไหมอยากจะผัดอยากจะตำไหม
ฮะ สารพัด
ตำ
อืม
ขอมะขามเปียกนำ
แบ่ง
ได้ไม่เยอะเลยเนาะอาจารย์ถลุยนะ
ได้นิดเดียวครับได้กำเล็ก
โอ้โห เมื่อกี้มันย้อยกันอยู่เราก็ดูไม่ออกหรอกนะ
ใส่ไม่หมดละมั้งนู่นน่ะตะกร้าใหญ่ไหม
ไม่ค่ะเขาจะถือไปเก็บให้วางให้เขาเขาจะ
ไปเก็บไปก่อน
เหรอ
ก็
ท้องเสีย
มันออกทุกวันจริงๆนะได้วันละขนาดนี้นี่ก็โอ้โห
ไอ้เข่งใส่ผักพอไหมเดี๋ยวต้องไปซื้อตลาดมาใส่อีกไหม
อีกละเข่งเยอะแยะ
เข่
ฮะ
งใส่ผักเอ้ยตะกร้าใส่ผักอยู่ที่ช่างเหล็กอันหนึ่งอะหญิง
ไม่ส่งกลับเลยอะบักฮุงบักฮุง
สงสารแม่มันเนาะ
โอ้แม่ก็สู้ชีวิตมากต้นนิดเดียวเองนะ แต่ลูกใหญ่นะเนี่ย เอาเลยสองลูกกลมๆโอ้
ต้นเท่าแขน
ความไม่น่าเชื่อว่าธรรมชาติจะโหดร้ายสำหรับเขาเหลือเกิน ให้ลูกมาบานตะไทยดูลำต้น
<laughs>
ใหญ่กว่าหัวแม่มือหน่อยหนึ่ง
มันอยู่ใต้ต้นฉำฉาไง
ดูดิ แต่ลูกเขาเต็มเลยนะ
ก็อยากมีลูกเนาะคือยิ่งกลัว ยิ่งกลัวตายยิ่งจะออกลูก
โอ้ ค้ำช่วยเขาหน่อยไหมเนี่ย แล้วลูกนี่ดูดิ ลูกใหญ่มากอ่ะ
อันนี้สุกหรือยัง
กำลังจะสุกครับ
ต้องวางไว้อีกใช่ไหมคะ
ครับ
วางไว้แล้ว ไม่ง่ายเท่าไหร่หรอกใช้ได้อยู่
นานใช่ไหมใช้เวลา
เหมือนจะเอ๊ะส่งไปได้ไหมยังไม่สุกยังไง
อุ้ยตาย ยังไงครับ มะละกอต้นนี้ยอดไม่มีแต่ยังไงฮะเนี่ย
พันธุ์เดียวกันกับอันนั้นเลยนะ
ลุงพร ใช่ กระเทยแน่นอนเลย ไม่มียอดแต่แปลกนะคุณรัชนีเฮ้ย ยอดไม่มีนะแต่มีแต่ลูกเต็มเลยดูดิ เอา ปกติต้นไม้ต้องมียอดใช่ปะ อันนี้ไม่มียอด
ยอดมันหักหรือเปล่า
ไม่มี มีแต่ลูกทั้งนั้นเลย นับลูกกันไหมวันนี้วันอะไร
<laughs> วันนี้วันเกิด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
เท่ากับบ้านเลขที่เลย
14
บ้านเลขที่41
14ลูก
เอาละสิ เอาแล้ว
โอ้โหคุณรัชนี หน่อไม้ ลุงพร หน่อไม้เบลเลอร์เบล่า
ใหญ่แล้วอันนั้นไม่ได้มาเอานี่
อะไรไม่ได้
อันนั้นมันสูงแล้ว
เอา
มาเอานี่
โอ้เยอะมาก
นี่กำลังหวานเลย
โอ้ สงสัยได้ฝนเนาะ ดูดิ โอ้ เอาไปทำเอาไปเผาอะ เผาแล้วก็
เทียน
เจียนแล้วก็ต้มใบยะนางก็อร่อยแล้วกินกับน้ำพริก กินกับแกวบองกินกับไอ้ น้ำพริกกะปิแห้งอร่อย
ตอนนี้เรามาเก็บทับทิมแล้วค่ะ ทับทิมที่เราห่อไว้นะคะ มันก็พ่อใหญ่แหวง
นี่ไงพ่อใหญ่
มันได้บ่
ชิมไหม
เน่าไปหมดเลยใช่ไหม
ไม่เน่าไม่เน่ามันแก่เฉยๆ
พ่อชิมบ่
พอว่ากิน
ไม่มีฟันเนาะมันต้องเคี้ยว
พ่อแหวงไม่ใช่จะกินอะไรง่ายๆนะนี่
แต่มันผิวไม่ค่อยสวยนะ
ห่อไว้แล้วค่อยดูต้องค่อยดูเขาอันนี้ห่อไว้เพิ่งห่อ
ดูเปลือกข้างนอกมันนะ เปลือกมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย นานใหญ่แล้วพี่มันไซส์นี้แหละสวยมาก
วันนี้เราได้ ลูกทับทิมมาด้วยนะฮะ คุณแม่ มีชมพู่เพชรสายรุ้นมาฝาก
พี่ตุ๊กเคยเห็นชมพู่เพชรสวนเรายัง
ขึ้นแล้วเหรอ
ได้แล้วนี่ไง
โอ้งามเลยอะ
คือห่อค่ะ ครั้งที่แล้วไม่ได้กินเพราะว่าห่อไม่ทัน
นี่
สวยแล้วมันหวานด้วยนะพี่ตุ๊กต้องชิม
หวานไหม สุกยังหรือเปรี้ยว
มันยังไม่สุกอ่ะ
ฮะ
เอาเหรอ
จริงเหรอ
ก็อีกนิดนึง
มันต้องใสกว่านี้ป่ะ
ไอ้นี่เพชรชมพูพลเลย
เพชรเขาบอกว่าเพชรสายลุงว่างั้นนะ
อ๋อ
มันต้องใสกว่านี้นิดนึงเนี่ย
เพชรใส่ลุงก็อร่อย
เหรอ
ชอบไหมแม่เปรี้ยวไหม ฮะ อร่อยอยู่
ขอชิมดูหน่อย จริงเหรอมันต้องใส่กันนะ
แต่พอได้แหละแต่งอมันนิดนึง
คนอ่านมั่วไม่รู้นะ
อะไรครับสองครอบครัว
ตำพริกแกงครับ
จะมีเมนูอะไรครับตำพริกแกงอ่ะท่านประธานบอก นั่งรอกินตั้งนานแล้วไม่เห็นเสร็จสักที
พี่พรเขาบอกว่าอยากกินแกงหัวปี
เขาต้มแล้วจริงเขาต้มสองชามแล้วเนี่ย
โอ้โห หัวปีอีกตั้งหลายเดือนกว่าจะถึงหัวปีอ่ะ
เอาหัววันไปก่อน
นี่หัวปีจริงๆเหรอ
หัวปีจริง
แกงใส่อะไรอ่ะ
แต่น้ำปลาร้า
แกงใส่น้ำปลาร้า แกงลาวเหรอ
แกง
ใส่ไก่ป่ะหมู
ต้องหมู หมูมีไหมนี่ ตา
ถามพ่อไงแกอยู่ครัว
พ่อครัวไปถามโอ้ย
ที่ซื้อมาหมดยัง
แล้วจะแกงใส่อะไรที่ตำเนี่ย
หมดเนี่ยมันก็อยู่กับแกอีกคือเหมือนเดิมแหละ
แกงหัวปีมันก็ต้องใส่ไก่เนาะ
ใส่ไก่ใส่หมูเดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีไหม
ถ้ามันเหลือก็แกก็รู้ถ้ามันไม่เหลือแกก็รู้แกจะมาถามพ่อไงอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
มีอะไร
มีหมูสามชั้น
นั่นแหละ
ได้
ถ้ามีก็แกงแต่นั่นแหละ
จะไม่ใส่เหมือดก็ยังไงอยู่เนาะ
จะไม่ใส่แล้วจะกินยังไงอ่ะ
มันก็กินกับ
ฝาดฝาดไปอะไร
ฝาดฝาดเฟื่อนเฟือน
อะไรคะอะไรคะ
เอียนครับ
ไม่แล้วหน้าไปโดนอะไรบ้างคะเหงื่อตาเหงื่อ
โอ้
หน้ายังเผ็ด
หน้ายังเผ็ดเลยจะมีใครกล้ากินไหมเนี่ย
พี่แหวง ปาด
โอ้โห
โอ้นี่ช่างสำราญนี่เขาไม่ได้เป็นช่างอย่างเดียวนะเนี่ย
ค่ะเขาเป็นอะไรคะ
เขาเป็นโอ้โห
มากกว่าช่าง
มากกว่าช่าง
โอ้โหแล้วปลาไหล
เป็นมากกว่าช่าง
อ้าวแล้วพ่ออิ่มแล้วนะ
อาหารป่าช่างสำราญพ่อ เอายังไงดี
สำราญอาหารป่า
สำราญอาหารป่าต้องมาแล้วล่ะเนี่ยช็อปที่เปิดเนี่ยนะ
ปลาไหลถ้วยนี้แบบพูนจานเลยจ้า โอ้โห
กำลังกินเองเนี่ย
สำราญกินเองนักเลงพอ
ทำเองกินเอง พอแล้ว พ่อจะชิมดูเฉยนะ
ชิมเฉยๆว่าได้เรื่องไหมว่างั้น
โอ้ดีอ่ะ
อร่อยปะ ฮะ
ดี
ดีดีดี
อ่ะ กินเดือดแล้วอ่ะ ครับ ครับ
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน ยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน อยากอีออหอมกอดออดอ้อน ก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้าน แต่อ้ายบ่เคยหัวซา ย้อนเพิ่นเป็นเบามาหานั่งวิปัสสนาเมิดคืนเมิดวัน
เธอควรภูมิใจที่ได้แฟนเป็นอร